สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้มาแนะนำวิธีเพิ่มพื้นที่สำหรับมือถือที่ชอบเตือนว่า พื้นที่เต็ม นะครับ อันนี้ผมใช้มือถือ Xiaomi Redmi Note 5 นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพื้นที่ทั้งหมดมีกี่กิกแล้วหลังจากนี้จะเพิ่มขึ้นมา กี่กิกไบต์นะครับ พื้นที่ทั้งหมด 64 กิกนะครับเราก็ใช้งานได้ 18 กิกกว่า 18.87 นะครับ โอเค ขั้นตอนนะครับผม ที่จากการใช้งานนะครับ พบว่าเนี่ย LINE ของผมนะครับ ดึงพื้นที่ไปทั้งหมดเนี่ย 14 กิกกว่าเลยนะครับพื้นที่ทั้งหมด14 กิกกว่า นะครับเดี๋ยวผมจะล้างออก ผมจะถอนมันออกเลยนะครับก็คือไม่ใช่ถอน ล้างข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ทำการล็อกอินเข้าไปใหม่ ดูว่าพื้นที่จะกลับมากี่กิกะไบต์ นะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญคือหลักๆคือให้เราไปสำรองข้อมูลไว้ก่อนนะครับก็คือไปที่ LINE แล้วไปที่ตั้งค่านะครับมาที่คำว่าแชท แล้วก็มันจะมีคำว่าสำรองข้อมูลนะครับอันนี้ ก็กดสำรองไว้เลยอันนี้ผมจะสำรองนะครับตอนนี้เวลา 2:15 น.กดสำรองได้เลย ไม่มี Wi-Fi ขณะนี้ต้องการใช้ข้อมูล cellular โอเค เราไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi ก็กดสำรองข้อมูล สำรองข้อมูลไว้ก่อนนะครับสำหรับแอป LINE แต่ว่าถ้าแอป Facebook ก็ไม่ต้องสำรองเพราะว่ามันเป็นการเข้าล็อกอินแล้วก็สามารถใช้งานได้เลย นะครับพวก YouTube ก็เหมือนกัน นะครับไม่ต้องสำรองข้อมูลแต่ว่า LINE มันมีการสนทนาเกิดขึ้นนะครับก็สำรองไว้ก่อนเผื่อ เวลาดึงมาใช้งานจะได้ข้อมูลจะได้ไม่หายไปนะครับ โอเคเรียบร้อยเห็นไหมฮะครั้งล่าสุดสำรองข้อมูล พื้นที่ทั้งหมด 7.38 เมกนะครับวันที่ 8 เดือน 8 2021 นะครับเวลา 14.16 โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราคลิกค้างไว้แล้วไปที่คำว่าข้อมูลแอปนะครับ ให้เรากดล้างข้อมูล นะครับหรือว่าจะถอนก็ได้แต่ว่าถอนปุ๊บเราต้องไปติดตั้งแอปใหม่นะครับอันนี้ผมเลยล้างข้อมูลดีกว่าล้างข้อมูลทั้งหมด ถ้าล้างแคชก็จะเป็นไฟล์ขยะทั่วไปนะครับก็จะไม่หมด กดล้างข้อมูลทั้งหมดเลยครับ กดเลย รอสักครู่ จากนั้นให้เรากด back กลับไปคืน นะครับแล้วลองเข้าดูใหม่ ข้อมูลแอป เห็นไหมครับ พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยที่ใช้ไป หายไปหมดเลยที่เราเคยใช้นะครับ13กว่ากิก ตอนนี้พื้นที่ทั้งหมดที่มี265เมกะไบต์ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงพื้นที่ทั้งหมดเลยเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ เหลือพื้นที่ใช้งานทั้งหมด 18 กิกจุด87 ใช่ไหมฮะ จาก 64 กิกอ่ะ ให้เราไปที่อันนี้ผมใช้มือถือ Xiaomi Redmi Note 5 นะครับ ไปที่ตั้งค่าแล้วก็เกี่ยวกับโทรศัพท์ มาที่เก็บข้อมูล เห็นไหมครับ พื้นที่มาคืนเห็นไหม จากทั้งหมด 64 กิก ตอนนี้ใช้งานได้ 32 จาก 18 18 เพิ่มมาอีกเท่าไหร่ก็ลบกันไป แต่ว่าตอนนี้มีพื้นที่ใช้งาน 32 กิก นะครับ หลังจากนี้เราก็ไปล็อกอินไลน์ปกตินะครับ แล้วก็ทำการดึงข้อมูลที่เรา backup ไว้กลับมาใช้งานเหมือนเดิม โอเคนะครับ ถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วย ติดขัดปัญหาไหนก็สามารถทักมาได้สำหรับนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้า ล็อกอินไลน์นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ